Virtual นี่คือเสมือนจริง ไม่เป็นจริงแต่มันเสมือนจริง นะตรงนี้จะจะแปลว่าอะไรดี นะถ้าทางเทคโนโลยีลองลองดูทางเทคโนโลยีเข้าใจดีดีกว่านะ ก็คือเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย ห้องเนี้ยที่จริงต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ห้องเนี้ย นะต้องวิ่งไป ทั้งห้อง แต่ถ้า virtual เนี่ยนะ คนในห้องนี้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องวิ่งไปข้างนอกวิ่งอยู่ในนี้ มันจะมีระบบบางอย่างทำเซิร์ฟเวอร์ไว้เองอยากไปไหนครูทำการบ้านก่อนไปจุฬาไปเว็บไซต์นี่ไปโน่นไปนี่นะทำไว้ก่อน แล้วก็จำลองมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เวลาให้นักเรียนเล่นอันนี้นะก็บอกมันสิไปนี่ไปโน่นมันไปไหน เวลาขึ้นจอ มันเหมือนเฮ้ยไปจุฬาไปโน่นไปอังกฤษไปอเมริกาไปนู่นไปนี่ที่ไหนได้ไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ เนี่ยเขาเรียกว่า virtual ประหยัดกว่าไหม ประหยัดกว่าจมเลยเพราะว่าสัญญาณที่มึงวิ่งไปจริง มันต้องเรียกว่าเขาเรียกว่า leased line เดือนหนึ่งเป็นหมื่น อันนี้มันอยู่ในห้องไปไหม ไปเฉพาะตอนที่ครูก็เตรียมแต่วิ่งออกไปจริงแล้วไปดูดมา ดูดหน้าจอดูดแล้วข้อมูลบางอย่างมาแล้วมาใส่ในเซิร์ฟเวอร์ แต่เวลาเรียนสอนจริง ให้เด็กมันเข้ามันจะไปรู้ไหมเนี่ยมันวิ่งไปไหน ในคอมพิวเตอร์เนี่ยวิ่งไปไหนรู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้หรอกมันรู้อยู่หน้าจอ นะ ต่อให้เนี่ยสมมติเราซื้ออะไรอินเทอร์เน็ตของใคร ซื้ออินเทอร์เน็ตเจ้าไหน
ทีโอที
ซื้อ ที โอ ที แล้ว ที โอ ที มันวิ่งไปอเมริกาไหมสมมติว่าเว็บไซต์ Google เนี่ย มันวิ่งไปอเมริกาไหม กูไม่รู้หรอก แต่หน้าจอเป็นไงมันดูเหมือนอเมริกา Google เอาหน้าจอจุฬามาไอ้ ที โอ ที มันวิ่งไปจุฬาไหมมันวิ่งมันวิ่งครั้งแรก เสร็จแล้วมันก็มาเก็บใส่ไว้ตรงไหนสักที่ เราเป็นลูกค้ามันก็วิ่งไป พอมันวิ่งไปที่มันเคยไปมันก็ไปดูดมาหน้าจอ แล้วเรารู้ไหมไปไหน ไม่รู้หรอกเนี่ยก็เรียกว่า virtual การบริหารก็จะคล้ายกันต่อไปนี้ มันดูเหมือน เป็นอย่างนั้น แต่ต้นทุนไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ได้ของอย่างที่ได้เหมือนกัน นะแต่มันไม่เหมือนละ อาจจะยกตัวอย่างอาจจะยก